กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Counter Strike นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกาชาตัวใหม่ครับผมที่อัปเดตเข้ามาสองตัวรอบนี้นะครับ
네, 용 무를 말 씀해 보시죠.
โดยหลักๆแล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยจะมีตัวกาชา สอง ตัวครับผมนั่นก็คือตัวของคารินวองครับและอีกตัวหนึ่งก็คือตัวของจุนชียองครับโดยอย่างแรกครับผมตัวของคารินวองนะครับผมเป็นตัวสายซุ่มยิงครับนะก็คือสาย snipe เลยนะครับมีจุดเด่นนะครับผม skill ที่จัดว่าน่าสนใจเลยนะครับผมดังต่อไปนี้นะครับอย่างแรกนะเนื่องจากเป็นสาย sniper นะครับผมดังนั้นเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากครับผมในเรื่อง damage การทำการยิงนะครับแต่ยังสู้ตัว top damage ของสาย sniper อย่างตัวของเซลินไม่ได้นะครับตรงส่วนนี้ลักษณะการโจมตีนะครับผมจะไม่รวดเร็วเท่าตัวของคารินไอตัวของเซลินนะครับตัวของคารินเนี่ยคือจะแกอ่าอย่างแรกเนี่ยคือยิงแล้วถึงจะกระสุนเนี่ยพอยิงปั๊บปุ๊บหนึ่งสักพักถึงจะวิ่งไปหาศัตรูนะครับจะไม่ยิงปุ๊บแล้วไปหาศัตรูทันทีนะครับถัดมานะครับผมก็คือเป็น skill ต่อต้านอากาศยานนะครับคือต้องบอกเลยว่าตัวของคารินเนี่ยเป็น sniper ที่สามารถยิงตัวบินได้นะครับซึ่งไม่เหมือนตัวของเซียหลินนะครับเพราะว่าเซียหลินเนี่ยยิงได้เฉพาะตัวแค่บนพื้นเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของคารินวองเนี่ยจึงเป็น sniper ที่เอาไว้สอยอากาศได้ดีมากเลยนะครับ ถัดมาครับผมก็คือ skill พิเศษครับก็คือทำการสร้างอุปกรณ์นะครับผมออกมาทำการวิ่งขวางชนศัตรูนะซึ่งตัวส่วนนี้ก็อย่างที่ทราบกันดีครับผมรู้สึกแปลกๆไหมครับใช่ครับผมมันคือไคหว่องโลกคู่ขนานนะครับตัวของคารินหว่องก็คือตัวของไคหว่องแหละแต่เป็นอีกโลกหนึ่งนะครับนะไคหว่องที่เราเล่นอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมครับผมแต่คารินหว่องเนี่ยก็คือเป็นตัวละครอีกโลกหนึ่งครับผมที่เปลี่ยนเพศเป็นผู้หญิงนะครับนะซึ่ง skill นี้ครับผมก็จะเป็นการสร้างโล่ออกมานะครับผมและวิ่งไปข้างหน้านะครับซึ่งถ้าเกิดเราอัปเกรด skill นี้เนี่ยก็เช่นเดียวกันพลังชีวิตของอุปกรณ์สิ่งกีดขวางก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะครับ ถัดมาครับผมก็คือ skill สุดท้าย skill ท่าไม้ตายนะครับผม Freedom Style นะครับผมก็คือเป็นการเรียกยางลบออกมาทำการโจมตีศัตรูบริเวณด้านหน้านะครับก็ถือว่าเป็น skill damage ที่ดีนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับผม skill ของอย่างที่เราอ่านมานะครับผมตัวของคารินวองเนี่ยเป็นตัวสาย damage นะครับผมที่มีความสามารถในการโจมตีอากาศยานและเช่นเดียวกันมีการสร้างโล่ออกไปนะครับผมทำการชนไม่ให้ศัตรูเนี่ยเดินเข้ามาหานะครับดังนั้นถือว่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่น่าใช้นะครับอ่ะ หลังจากคารินวองไปแล้วนะครับผมเรามาพูดอีกตัวถัดไปตัวหนึ่งครับผมนั่นก็คือตัวของ อ่าจุนชิยองครับผมตัวนี้จะเป็นตัวสายอ่าปะทะนะครับผมสาย striker นะครับลักษณะนะครับผมอย่างแรกเลยนะก็เป็นการโจมตีพื้นฐานทั่วไปครับต่อมาจะมี skill counter นะครับผมก็คือ skill สวนกลับนะครับเป็น skill passive ติดตัวนะครับซึ่ง skill เนี้ยจะเคาน์เตอร์แค่การโจมตีพื้นฐานเท่านั้นนะครับผมและก็จะทำการโจมตีสวนกลับไปนะครับ ต่อมาครับผม skill พิเศษนะครับผมก็คือดาบยาวนะครับผมส่งศัตรูรอบๆลอยขึ้นอากาศนะครับ จากนั้นก็ตามศัตรูนะครับผมฟันด้วยศัตรูใบมีดนะครับผมสร้างความ damage เป็นวงกว้างนะครับทำให้ศัตรูติดสถานะตาบอดเป็นเวลาสี่วินะครับ ถัดมาก็เป็น skill ท่าไม้ตายครับผมนะก็คือแทงดาบยาวอยู่รุนแรงสร้าง damage ดังศัตรูสตรีด้านหน้าครับผมจากนั้นเพิ่มพลังโจมตีและก็ลด damage ตัวเองเป็นเวลาสิบสองวิและก็ stun ศัตรูเป็นเวลาสามวินะครับตัวของจุนชินยองเนี่ยครับผมต้องบอกเลยว่าเป็นสายปะทะแบบค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับนะแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าอ่ะเคาน์เตอร์ก็เคาน์เตอร์ได้เฉพาะแค่การโจมตีพื้นฐานนะครับมี debuff นะครับผมมี debuff นะครับผมลด damage ตัวเองมี stun นะครับอ่ามี buff โจมตีเพิ่มตัวเองด้วยนะครับตรงส่วนนี้นะครับก็ถามว่าเป็น skill พื้นฐานที่เป็น skill ถ้าไม่ตายนะก็ค่อนข้างจะหวังการใช้งานค่อนข้างจะต้องรอเวลานิดนึงนะครับถัดมาก็มี skill พิเศษครับผมที่โจมตีศัตรูนะครับผมทำให้เกิดสถานะ ซี ซี นะครับผมหรือก็คือชะงักชั่วครู่นะครับดังนั้นต้องบอกว่าจุนชิยองเนี่ยคือครบเครื่องนะครับนะอ่ะ ทีนี้ครับผมเรามาพูดถึงความน่าจะเปิดในส่วนของตู้กาชาตู้นี้เลยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับตู้กาชาตู้นี้นะครับ อ่า อ่ะ ขอเรียนแบบความสำคัญครับผมแน่นอนครับผมตัวของคารินกับจุนชิยองนะครับผมสองตัวนี้นะครับผมถ้าเทียบกับสองตัวได้ดีแล้วนะผมอย่างชัวของกาอึนนะครับผมกับตัวของฮารินะครับผมก็ถามว่าอะไรน่าเปิดกว่ากันต้องบอกเลยนะครับว่าตัวของยังฮารินครับผมยังคงน่าเปิดที่สุดนะครับผมสำหรับใครที่ได้ยังฮารินมาแล้วนะครับผมก็แนะนำให้มาเน้นในเปิดในส่วนของกาอึนนะครับกาอึนยังคงเป็นตัวละครน่าเปิดรองมาเช่นเดิมนะครับส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะเข้าตัวของคารินวองนะครับคารินวองก็ถึงจะน่าเปิดตามมานะครับผมและจบท้ายที่จุนชิยองนะครับดังนั้นถ้าเกิดจะให้ไล่ความสำคัญครับผมถ้าเกิดจะเปิดตัวของถ้าคิดจะเปิดตัวของคารินนะครับผมหรือจูชิยองนะครับผมผมแนะนำให้มาเปิดในส่วนของฮาริมก่อนนะครับผมถ้าเกิดได้ฮาริมมาแล้วเนี่ยก็ค่อยมาให้ความสำคัญกับกาอื่นนะครับสองตัวละครนี้ภาษีดีกว่านะครับผมนะแต่ถามว่าคารินดีไหมดีเช่นเดิมนะครับผมเพราะว่าถามว่าเก่งไหมเนี่ยถ้าเลือกระหว่างคารินกับจุนนะครับผมผมเลือกเอาคารินดีกว่านะครับผมน่าเปิดมากกว่านะครับหลังจากพูดมาขนาดนี้แล้วนะครับผมตามแมวก็ขอเปิดนะครับผมในส่วนของคารินหว่องกันละกันนะครับ ได้ไหมเอ่ย โอเคนะครับ ยืนกันครบสามคนอย่างนี้มีโอกาสได้แล้วครับ ปั๊ม ครับตามนั่นแหละครับทุกคนครับว่วงมาเชียวครับ
반가워.
นะครับผม
이 회 사 레이저 머리 위에서 설치는 녀석들은 가 만 안 둔 다.
อดแดกจ้า โอ้โหหมดแล้วครับ หมดไวมาก อ่ะก็ตามนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เปิดแค่ทีเดียวแหละนะเพราะว่าที่เหลือเก็บไปเปิดอย่างอื่นดีกว่านะครับวันนี้ผมHotspringCatก็คงจะมารีวิวมีเท่านี้นะครับผมหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ